จะเป็นยังไงเมื่อมีแม่มดมาบุกบ้าน NJ กับชิกกี้ตอนกลางคืนเพื่อขโมยนม ถ้าอยากได้นมคืน ชิกกี้กับ NJ จะต้องผ่านด่านพวกนี้ให้ได้ ทั้งสองคนจะสามารถเอานมคืนมาจากแม่มดได้หรือไม่ ชิกกี้กับ NJ ตอน ด่านที่ง่ายที่สุดในโลก
โอ้ยชิกกี้หิวอ่ะ ชิกกี้ฉันหิว
ว่าไงนะทำไมหิวอะไรตอนนี้ตอนดึกๆเนี่ย
หิว โอ้ยเร็วๆหิวหิว้
ไอ
ลงไปหาอะไรกินกันเถอะ
โอเคโอเค
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยมาหิวอะไรตอนนี้เนาะเธอเนี่ย
สงสัยเพราะมื้อเย็นกินไปนิดเดียวนะสิดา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 ฮะเฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันแม่มดนี่นะ
แม่มดเหรอแล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเอ็นเจทำไมมีแม่มดอยู่ในบ้านเราล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณแม่มดครับมาทำอะไรในบ้านพวกเราครับเนี่ยบอกหน่อย
อี ฉันได้ขโมยนมของพวกเธอไปหมดแล้วถ้าอยากได้นมคืนก็ต้องผ่านด่าน10ด่านของฉันไปให้ได้ก่อนสิ
เฮ้ยหายไปแล้ว
เฮ้ยนมฉันหายเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ย
เอาละต่อไปนี้พวกเธอจะต้องเข้าสู่บททดสอบฉันจะว้าพวกเธอไป ถ้าพวกเธอสามารถผ่านไปได้แล้วก็พวกเธอจะได้นมคืนแต่ถ้าไม่ได้แล้วก็ นี่ จงหิวตายไปซะ
เอา หน่อยแน่นมของพวกเรา
โอ้ ย
ตอนแรกไม่หิวตอนนี้โมโหหิวแล้ว
เอาละเตรียมตัวกันให้พร้อม
ไม่อยากไป
ว้ายที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
โอ้ยถ้าอยากกินนมขนาดนั้นทำไมไม่เสกเอาเองเล่าอย่าแม่มดคนเนี้ย
เมื่อกี้นี้เจ้าแม่มดบอกว่าพวกเราต้องผ่านด่านทั้งหมด10ด่านให้ได้ถึงจะได้นมคืนน่ะ
โอ้ยทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยฉันอยากกลับบ้านแล้วกลับได้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเปิดไม่ได้ชิคกี้พวกเราจะตายกันหมดเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นก่อนเอ็นเจสงสัยว่าเราคงต้องเดินตามทางไปจริงๆนั่นแหละ
โอ้ยเซ็งเลย
แม่มดเมื่อกี้นี้บอกว่าเป็นบททดสอบที่ยากมากด้วยนะอ๋อยไม่อยากไปเลยอะ
แต่ฉันอยากได้นมคืนนี่นะไปกันเลยเหรอชิคกี้
โอ้ยจริงด้วยนมของพวกเราเราต้องไปเอานมคืนนะเอ็นเจ
ใช่แล้ว
ถึงจะยากแค่ไหนก็ต้องเอาคืนมา
Yes sir
เอาละโอ้ยดูทางนั่นสิเอ็นเจน่ากลัวชะมัดเลย
ไหนก็ไม่เห็นจะน่ากลัวสักเท่าไหร่นะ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 
เอ๊ะ
โอ้เฮ้ย ชิคกี้
อ๋อเดี๋ยวก่อนเอ็นเจที่พื้นมันมีแป้นเหยียบอยู่น่ะเธอต้องอย่าเหยียบแป้นที่พื้นนะ
ฮะ อ๋อเหรอโถเอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าต้องไปคนเดียวเส้นแล้วฉันยังกลัวผีอยู่ด้วยอ่ะ
เอาละเจ้าพวกเด็กโง่แน่จริงก็กระโดดข้ามไปฝั่งโน้นให้ได้สิ
โอ้โหเอ็นเจดูสิ
ลึกสุดใจเลย
ข้างล่างนั่นร่วงลงไปเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
โอ้ ยจะบ้าเหรอใครจะข้ามไปได้กันเล่า
ยังไงเราก็คงต้องลองกระโดดไปแล้วแหละเอ็นเจ
โอเคเอาก็เอาแต่ว่าจะกระโดดยังไงล่ะ
นั่นน่ะสินะ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไปแล้วฉัน
เฮ้ยชึบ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 โอ้โห เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะจู่ๆร่างกายมันก็ขยับไปเองอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่านะเหมือนร่างกายมันขยับไปเองน่ะเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนฉันเลยบ้าไปแล้วเฮ้ย
ไอ้ช่างมันเถอะเอาละไปกันต่อดีกว่า NJ
ไปเลยลุยวู้ตามมาแล้วชิกกี้
ถือว่าทำได้ไม่เลวต่อไปพวกเธอจะต้องเรียงลำดับคันโยกให้ถูกต้องและประตูจะยอมเปิดให้พวกเธอ
เอาแล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันเปิดประตูล่ะเนี่ย NJ
ไม่รู้อ่ะแต่ฉันว่ามันเปิดแล้วนะ
ฮะ
นั่นไงชิกกี้
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
ประตูก็เปิดอยู่แล้วนี่นะ
ไม่เห็นจะยากเลยอ่ะสงสัยมากับดวงนะพวกเรา
เอา
แบบว่ามัน easy easy ไปเลยนะ
What แม่มดเธอลืมปิดประตูโอ้โหย
ว่าแต่ถ้ากดไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
ฉันได้ยินเสียงระบบอยู่ด้านหลังนะเหมือนจะเป็นระบบใส่โค้ดจริงๆแต่ว่าแม่มดดันลืมปิดประตูน่ะ
นี่โอ้นี่แน่ วุบนี่แน่นี่แน่นี่แน่ สนุกจังเลยอ่ะง่ายไปไหมเนี่ย
เอ้ยอะไรกันเนี่ยเอาละไปต่อเถอะ NJ
ได้เลยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เมื่อกี้ฉันผิดพลาดเองแต่ว่ารอบนี้ของจริงแน่จริงก็ปีนขึ้นมาให้ได้สิ
ฮะ
ปีนเนี่ยนะ
แค่ให้ปีนบันไดไม้ขึ้นไปเนี่ยนะนี่มันยากตรงไหนเนี่ย NJ แม่มดนี่เพี้ยนแน่ๆเลยอะ
อ๋อมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะลองปีนขึ้นไปก่อนโอเคไหมเอ้ยเอา บันไดปกติเลยนี่นะ
อะโถเอ้ยก็นึกว่าจะมีอะไร
นั่นนะสิเกรงตั้งนานเนี่ย
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย NJ ไปกันต่อเถอะ
จัดไป อี มาอีกแล้วชิกกี้
เจ้าพวกเด็กโง่มันเป็นแผนของฉันเองแน่จริงก็ขึ้นไปยืนบนปุ่มไม้ตรงนั้นให้ได้สิ
โอ้ยพูดอย่างนี้มันเป็นกับดักแน่เลย
แผ่นไม้หมายถึงแผ่นไม้อันเนี้ยน่ะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราแวดระวังฉันว่ามันต้องเป็นกับดักแน่ๆเลยอะชิกกี้เราจะตายก็ได้นะ
เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะหรือว่าอาจจะมี TNT อยู่ข้างใต้ก็ได้เพราะ NJ เธอเหยียบไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเผลอเหยียบไปแล้วชิกกี้หมอบแล้วเฮ้ยตายแน่พวกเราระเบิดระเบิดหมอบสิยืนทำอะไรอยู่แล้วเฮ้ย ตายตายแน่
ว้าย NJ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ใจเย็นอะไรฉันเหยียบไปแล้ว
มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยน่ะเหมือนว่าที่เหยียบไปเมื่อกี้นี้มันแค่เปิดประตูเฉยๆไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ เอาเฮ้ยโอ้ยโดนหลอก
ใช่แล้วแหละ
น้องไหนแม่มดพูดซะน่ากลัวเลยเล่า
นี่ฉันเหยียบให้ดูอีกรอบนึงไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โหเงียบกริบแหมฉันก็กลัวฟรีเลยอายนะเนี่ย
เฮ้ยแม่มดนี่ลืมใส่ TNT ข้างล่างหรือเปล่านะ
ฉันว่าก็เป็นไปได้นะแม่มดแค่แก่แล้วสงสัยจะหลงหลงลืมลืม
นั่นน่ะสิ
โอ้เดี๋ยวนะโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยชิกกี้มีประตูอยู่3 บานแล้วก็มีป้ายด้วยอ่ะ
น้อยแน่ฉันได้ยินนะว่าพวกเจ้าสองคนพูดว่าอะไรแน่จริงก็ทายให้ได้สิว่าฉันชอบกินอะไร
เฮ้ย
โอ้ยคำถามอะไรเนี่ยขนาดตัวเองยังไม่รู้เลยว่าชอบกินอะไรแล้วคนอื่นเขาจะรู้ได้ยังไงกันเล่าโอ้ยเอาไงดีอะชิกกี้
เงียบแล้วฟังฉันอยู่นี้นะอย่างแรกนม
อย่างแรกนมเหรอ
ข้อที่สองนม
โอ้ยยากชะมัดเลยอะ
และข้อที่ส 3 น
โอ้
ม
ยยากเกิน
จงตอบให้ถูกต้อง
โอ้ยโอ้ยยากชะมัดเลยอะชิคกี้ฉันคิดไม่ออกเลยว่าข้อไหนอะมันคือข้อไหนกันแน่นะ1 2หรือ3อะเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีทำไงดีเฮ้ยคิดไม่ออก
นี่เอ็นเจ
ฮะ
แม่มดมาขโมยนมอ่ะฉันว่าแม่มดก็ต้องชอบกินนมอยู่แล้วสิ
โอ้ยจริงด้วยนั่นสิสามช้อยมันก็นมนี่นาฉันคิดเยอะทำไมเนี่ย
ใช่ไหมล่ะเอาล่ะไปกันต่อเถอะ
ได้เลยฉันเลือกนมอันนี้ละกันงึบเฮ้ยถูกซะงั้นประตูเปิดแล้วไปกันเลยชิคกี้ตามมาตามมา
ว้าวเหมือนว่าจะตอบถูกนะผ่านมาได้สบายๆเลย
แล้วประตูต่อไปนี่เปิดได้ไหมเนี่ย
อย่าไปกลัวเอ็นเจลุยเข้าไปเลย
จัดไปอย่าให้เสียเอาละโอ้ยนี่คืออะไรเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อพวกเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบกินนม
เอาก็ช้อยมันมีแต่นมไม่ใช่หรือไง
หวายแม่มดตัวนี้มันอะไรกันนะ
ไม่เป็นไรดูสิว่าพวกเธอจะสามารถผ่านเขาวงกตสุดโหดของฉันไปได้ไหมถ้าผ่านไปไม่ได้พวกเธอจะติดอยู่ในนี้ตลอดกาล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาวงกตเขาวงกต
หาเนี่ยนะเขาวงกต
เขาวงกตไม่เห็นจะเหมือนเขาวงกตตรงไหนเลยถามจริงเป็นทางตรงขนาดนี้เนี่ยเอาจริงๆแถวบ้านเรียกว่าพุ่มไม้นะ
นั่นสิเหมือนสวนหลังบ้านเธอมากกว่านะเอ็นเจ
เฮ้ยนายก็พูดเกินไปโอ้ชิกกี้เรียบร้อยเข้ามาเร็ว
ฮะเมื่อกี้เนี่ยเหรอเขาวงกต
สงสัยแม่มดจะทำเป็นเขาวงกตแบบมินิละมั้งแบบเดินง่ายๆเงี้ย
ง่ายซะยิ่งกว่าง่ายอีก
พวกเธอสามารถผ่านมาได้แล้วผ่านมาได้อีกแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ
โอ้ยแม่มดกระจอกอ่ะเฮ้ย
นั่นนะสิ <laughs> ฮ่าฮ่า
น้อยแน่เจ้าเด็กพวกนี้บททดสอบนี้คือการกดปุ่มไม้ให้ได้
กดปุ่มไม้โอ้ยอย่าบอกนะว่าตรงเนี้ยถามจริงนี่เรียกว่ายากสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันยากตรงไหนเนี่ย
เราต้องอย่าประมาทนะชิคกี้รอบนี้แม่มดอาจจะเอาจริงแล้วก็ได้กดปุ๊บระเบิดปั๊บตุ้มตามตุ้มตามก็ได้นะเอาละฉันจะกดเลยนะ
เอาเลยเอ็นเจไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ว้ายไปแล้วระเบิดระเบิดโอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มีไหมเนี่ยโอ้ยอย่างเงียบอย่างนั้นสิชิคกี้
เหมือนว่ากำแพงตรงนู้นมันจะเปิดออกนะ
เอ้าไม่มีตัวอะไรโผล่ออกมาหรือว่าระเบิดอะไรโหดๆเงี้ยหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะกับดักก็ไม่มีตัวอะไรโผล่มาก็ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยต้องระมัดระวังอาจจะมีตัวอะไรโผล่มาก็ได้
ว้าวเป็นทางเดินลงละ
โอ้ว้าว โอ้ยง่ายๆอีกแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ลึกอยู่เหมือนกันนะ
ไงนะพวกเธอสามารถผ่านมาได้อย่างนั้นเหรอพวกเธอจะเก่งกาจเกินไปแล้ว
บ้านะ โอ้ ยอย่าเรียกว่าเก่งเรียกว่าป้ากระจอก
มันง่ายขนาดนี้ทำไมจะไม่ผ่านล่ะจริงไหม
นั่นน่ะสิระดับเนี้ยเด็กยังวิ่งผ่านได้เลย
โอเคไปกันเลยเถอะ
นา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 โอ้ชิคกี้ระวังนะเนี่ยอาจจะลื่นบันไดหัวแตกก็ได้นะ เนเนเนโอ้ใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้ต่อให้มีตัวอะไรโผล่ออกมาฉันก็ไม่กลัวแล้วแหละ
โอ้ชิคกี้เจอแล้วนั่นไงแม่มด
ป้านั่นมัน
คุณป้าแม่มดสุดกระจอกนี่นะ
แม่มดจริงๆด้วย
เอาล่ะถึงเวลาพวกเราจะเอาคืนแล้วชิคกี้เอาเลยไหม
เอ๊ะป้ายตรงนี้มันเขียนว่า ยิง
ฉันชอบคำนี้จริงๆ
หมายความว่าให้เหยียบอันนี้เหรอ อ๋อ ฉันรู้แล้ว NJ
ฮะ
ถ้าเราเหยียบแผ่น pressure plate อันเนี้ย มันจะเป็นการจุด TNT ข้างหน้าเรา แล้วก็จะทำให้แม่มดกระเด็นไปยังไงล่ะ
พอเราจัดการแม่มดได้แล้วเราก็จะได้นมกลับบ้านด้วยสินะ
ฉันคิดว่าน่าจะใช่นะ
แหลมเลยแค้นมานานแล้ว
นี่สินะแม่มดที่ขโมยนมของพวกเราไป แล้วก็บงการทุกอย่าง
ใช่เลยชิคกี้เนี่ยแหละ
เอาละจัดการมันเลย NJ
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง นี่นะ เตรียมพร้อมรับไปเลยเต็มคาราเบล โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลูกหลงเจ็บเลยฉันโอ้ย
ว้าวเรียบร้อย เท่านี้ก็ปราบแม่มดได้แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้เฮ้ย
โอ้
นี่เราได้กลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย
เหมือนเราจะถูกวาร์ปกลับมาที่เดิมแล้วนะ
เอ้ยแบบนี้ก็แจ๋วเลย
เอาล่ะไปดูดีกว่าว่าในตู้เย็นนมกลับมาหรือยัง
หิวจะแย่แล้วเนี่ย
ไปเร็วรีบไปกินนมแล้วจะได้ไปนอนสักที
ไหนไหนอะนมของเอ็นจี
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เฮ้ย นี่ไง
ว้าวว้าวในที่สุดก็ได้นมกลับมาเอามาเอามาเอามาฉันจะกินฉันจะกินฉันไม่เคยรู้สึกอยากกินนมเท่านี้มาก่อนเลยนะเนี่ยโอ้โห
แต่นี่มันนมของฉันนะ โอ้ยกินได้หน้าตาเฉยดูอร่อยเกิน
สดชื่นสุดๆไปเลย
แง่ละนมฉันเองแหละนมนี่ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะพรุ่งนี้ซื้อมาคืนด้วยนะเข้าใจไหมเฮ้ยสดชื่น
นั่นสินะไปดีกว่า
ไปกันไปนอนกันเซ็งชะมัดเลยแม่มดอะไรมาขโมยนมตอนเที่ยงคืนเนี่ยคนยิ่งหิวหิวอยู่ง่วงก็ง่วงนี่กว่าฉันจะขึ้นถึงห้องจะคงหิวอีกรอบแล้วเนี่ย
อ๋อฉันว่ากว่าเธอจะกระโดดขึ้นมาถึงข้างบนฉันหลับคาบันไดก่อนซะมั้งเอ็นเจ
แล้วใครจะให้สร้างบันไดสูงขนาดนี้เล่าชิกกี้โอ้โหย
เอาแหละเข้านอนดีกว่านะ
ฝันดีนะชิกกี้
ราตรีสวัสดิ์เอ็นเจ
โอเคโอเค
ว้านอนดีกว่า
ขอบคุณ fan art น่ารักน่ารักจากน้องกรีนด้วยนะส่วนใครที่อยากส่ง fan art ส่งมาได้ในแฟนเพจ Facebook เลย